อ่ะ ดูนะ ดูทำ alignment นะ ผลผลตกผลตกผล
บ่ถ้าเป็น
โอเคโอเคแล้วพวกนี้ไปกัน
อ่าเพราะตู้เข้าตู้ตรงไป
โอเค
แต่ตู้เขียนนี้เราจะมาไป
อ่าเรียบร้อย
งามตัวนี้
เป็นไง อ่ะ ปิดอันอื่นไป นี่ ทำ alignment เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจัดการ อี คิว อ่า ทำ alignment เพื่อให้เฟสนะครับ มีความ สมดุลกัน เห็นไหมเฟสจะสมดุลกัน ทีนี้ไอตัว ก่อนหน้านะครับอ่าถ้าเราวัดตรงๆนะ กลาง แล้วก็ต่อกับแหลม คือยังมีความไม่สมดุลอยู่ในเรื่องของเฟสนะครับทำให้ความถี่นะครับ มันยังไม่
เป็นหลุม
สมดุลตามไปด้วย ถ้าเราจัดการเฟสนะครับ ความถี่มันก็จะเริ่มสมดุลไปตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดการอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ นี่คือเฟสนะครับ ไอ อาร์ นะครับ ไม่ใช่ FIR นะ นี่ เนี่ย ถ้าผมไม่จัดการเฟสเนี่ยก็คือเฟสพี่เละเลยนะ และ อี คิว ก็เละตามด้วย อันนี้คือลำโพงที่ไม่ได้จูนจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างนี้เลย อ่าหลังจากที่ผมจัดการเฟสแล้วอ่ะก็ดีขึ้นแบบนี้ อ่าทีนี้ถ้าผมไม่จัดการ อี คิว มันก็จะมันมันก็จะประมาณนี้ อ่า เนี่ยมันก็จะประมาณนี้ ทีนี้ผมจัดการ อี คิว แล้วปุ๊บอ่าผมจะเอา อี คิว เข้านะ สมดุลสมดุลเฟสอ่าเรียบร้อย สมดุลความถี่เรียบร้อยพี่
ได้บ่แต่คน
อ่ะอันนี้ใบที่สองโอเคจบครับ ลงตัวเหมือนกันเป๊ะ
นี่
อ่าโอเค เสียงกลางเสียงกลางตัวเหนียวมาจูนเลย แล้วเดี๋ยวเสียงกลางสองใบนั่นน่ะที่มันเสร็จแล้วเอา turn ตู้เบสไว้รอเลย
โอเค
อ่า
เอ๊ะ ทางขึ้นตู้เบสแล้ว กิโล
บ่โอ้เนาะ
ห่างจาก
ลาวก็เฮ็ดลำโพงดีเนาะ
ฮอดเนาะ
เฮ็ดเองติ
ตู้เฮ็ดเองไง
โอ้ดีดีดี
เพลงเน็ตให้ได้เลย
อืมถือว่าดีครับ ถือว่าดีระดับระดับดีเลยแหละนะครับในระบบสามทาง อ่าเทื่อมันสิสมดุลได้โดยตัวมันเองมันก็สิยาก แต่เราใส่ ดี เอส พี ใส่คอร์ดให้มันถูกต้องเนี่ย มันก็สิสมดุลสมดุลได้เร็วนะครับ ประหยัดงบนะครับอ่า
อืม
อ่ะเหมือนแบบนี้นะครับ คือแปดใบเนี่ย
ใกล้เคียงกันอยู่เนาะ
ใกล้เคียงกันหมดครับนะครับนะ อ่า คือเวลาเราเบิ่งกราฟเราอย่าเบิ่งความสวยงามครับเราเบิ่งความสมดุลระหว่างความถี่กับเฟสให้ได้ก่อนอ่า impulse ถัดมานะครับ แล้วก็ทั้งเบิดนะครับอ่ามันใกล้เคียงกันมันสมดุลกันถือว่าใช้ได้ครับ มันบ่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงบ่จำเป็นต้องเป็นเส้นแบบสวยคือจั่ง อ่าเราเคยเห็นนะครับให้ให้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในความสมดุลนะครับ เหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เสียงก็สิใกล้เคียงกันครับ โอเค